สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มี 2 องค์นะครับ มาใหม่ เป็นพระชุดใหม่นะครับ ฟอร์มสวยเนื้อสวยนะครับผม พยายามคัดพระฟอร์มสวยๆมาฝาก FC เนาะนะครับ นะฮะซื้อกันดีๆก็คัดพระฟอร์มดีมาให้นะครับ แต่ราคาก็จะมีต้นทุนหน่อยนะครับ ถูกแพง ดูที่หน้าพระดูที่ต้นทุนนะครับ FC นะครับ บางครั้งก็ พระหน้าพระดีๆ ฟอร์มสวยๆนะครับ ก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับ FC อันนี้มาเดิมๆเลยนะครับ แห้งๆหนึกๆนุ่มๆมีครบเลยตรงนี้นะครับ แบ่งน้องมานะ แบ่งรุ่นน้องมานะครับ นี่ฮะ นานๆก็จะเอาพระออกมานะครับ เจ้านี้ก็ห่วงพระเหมือนกัน เขาเก็บไปเยอะมาก่อน นะครับ ตอนนี้ก็เศรษฐกิจย่ำแย่ก็อย่างว่านะ แต่ละคนก็ต้องใช้เงินหมุนเวียนในการดำรงชีวิตนะครับ นี่ก็เจอกันโดยบังเอิญนะครับผม นี่เขาบอกพี่ผม เอาผ้ามาขายแล้วนะ พี่มาดูแล้วกันนะครับอ่ะ ก็เลยได้แบ่งมานะครับ นะเห็นไหมฟอร์มสวยนะครับองค์นี้ผมแลดูเป็นพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมหรือวัดระฆังใกล้เคียงกันมากเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ผมก็ยังไม่ได้ส่องดีนะ วันนี้รีบไปหน่อย รีบกลับมาส่งพระให้ FC นะ อันนี้ก็จัดไปชุดใหญ่นะครับ นะ ส่งไปหลายกล่องเลยวันนี้นะครับ มีทั้ง FC ที่ เข้ามาใหม่แล้วก็ FC ประจำนะครับ ก็แบ่งปันกันไปทุกวัน นะครับ ได้มาแบ่งกันทุกวันนะครับ ผมก็ขายไม่แพงแล้วแหละช่วงนี้นะครับ เอากันพออยู่ได้นะครับ FC นะฮะ FC ได้แบ่งของไป ผมก็ได้กำไรนิดหน่อยพอได้ต้นทุนมาหมุนเวียน นะครับผมนะเอากันไม่ได้แพงมากมายนะครับ นี่ ฟอร์มสวยนะครับตรงนี้ พระเก่าเก็บนะครับ นี่นะ พิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับตีเป็นวัดระฆังหรือบางขุนพรหมดี FC ตัดสินใจเอาดูนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งมากมายนะครับ นี่ ก็พยายาม สรรหาพระฟอร์มดีๆเนื้อสวยๆมาฝาก FC กันเรื่อยๆนะครับ FC ดูเอานะครับผม หลายท่านนี่เก่งกว่าผมเยอะนะ มาหลอกกินตับผมไปก็หลายหลายคนนะ ผมก็นะดีใจด้วยนะครับ ท่านได้พระดีจากผมไปนะ ได้ไปแล้วดีได้ไปแล้วชอบนะ ได้ไปแล้วใช่ก็ กลับมาเช่ากันเรื่อยๆแค่นั้นผมก็พอใจแล้วนะครับ ผมเอาเท่าที่ผมพอใจนี่แหละนะครับ ที่ผมแบ่งได้นะ FC ไปต่อไปเก็บไปอะไรได้นะฮะก็ยินดีด้วยนะครับ ของแบบนี้นะอยู่ที่บุญวาสนาบารมี นะครับพระเลือกเจ้าของนะครับผม เลือกเอานะฮะผมก็แค่เป็นสะพานเป็นทางผ่าน นะครับนำมาแบ่งปันนี่เนี่ยมันจะมีคราบเนี่ยเห็นไหม คราบเหมือนบางขุนพรหมนะครับ FC เห็นไหมเป็นฟองเต้าหู้เลยนะ แห้งๆนะตามขอบนะครับผม หลังสวยนะครับหลังสวยนะหลังยุบยุบ เอาว่ามันเลยวันนี้นะครับเนี่ยไอ้เนี่ยมี ร่องรอยการเลี่ยมจับขอบเก่าเห็นไหม FC นะครับด้านหลังนะ เดิมๆเลยผมไม่ได้ปัดไม่ได้เป่าเลยตรงนี้นะมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานสวยฟอร์มดีเลยนะฟอร์มแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเปิดอย่างน้อยต้องมี 8,500 นะครับสตาร์ท นะครับ EP นี้เอาไปไวๆ <coughs> เอาไป 4,500 บาท ฟอร์มสวยดีนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม ผมตีเป็นบางขุนพรหมแล้วกันนะครับผมเนื้อสวยนะครับ ไม่อยากเปิดแพงนะเอากันที่เช่ากันได้นะ 4,500 บาทนะครับผม FC นะฮะ นี่ ฟอร์มสวยดีนะครับ ไม่ขี้เหร่นะตรงนี้ไม่ขี้เหร่นะครับ เห็นไหม แห้งๆเลยนะครับผม ผมว่าผมเปิดไม่แพงนะครับราคานี้ถือว่าขนมนะครับฟองนี้นะ ฟอร์มดีมากเลยนะครับนี่ผมยังไม่ได้ส่องอะไรมากมายนะ เช่าหยิบมาดูแล้วก็รีบกลับบ้านนะ เดินทางไกลก็ต้องรีบกลับมาตีรถกลับมาส่งพระให้ FC นะครับกลัวไม่ทันนะครับ ก็เลยไม่ได้ส่องมากมายนะคุยกันแป๊บหนึ่งนะคุยกันมากกว่าแล้วก็ส่องพระกันนิดหน่อย นะนี่ฮะ นี่ครับ 4,500 ราคาขนมเลยพิมพ์ใหญ่พระประธานบางขุนพรหมนะครับ ฟอร์มสวยทั้งคู่นะ ดูองค์นี้ก็สวยนี่ทรงเจดีย์ทรงเจดีย์วัดระฆังองค์นี้สวย เนื้อสวยมากนะครับนี่ <coughs> ชม โอ้หนึกนุ่มเลยครับมีคราบแป้งขึ้นบางๆนะครับคราบเก่าเก็บ เห็นไหม พระนี่เราก็ใช้ไปแล้วเก็บมันจะเกิดคราบนะฮะ เกิดคราบเหงื่อคราบไก่ที่เกาะอยู่ก็มีคราบแป้งดันตัวขึ้นมานะฮะ นี่ เนื้อสวยดีนะครับเปิดเท่ากันแล้วกันนะเปิด 4,500 นะครับ FC ขาไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เนื้อสวยนะครับตรงนี้นะ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ พระจะกดตื้นหน่อยนะแต่ได้เนื้อ เห็นไหมข้างสวยด้วยนะครับ โอ้ดูเนื้อจัดมากเลยนะครับผม ราคานี้ถือว่าขนมนะครับ อย่าต่อกันเยอะนะครับพระบางทีฟอร์มสวยๆนี่อย่าต่อเยอะนะ เพราะว่าบางทีระหว่างที่ท่านต่อรองอยู่เนี่ย มีคนหรือ2คน3คนทักมาเสียบเป็นไปได้นะหลายครั้งเลยด้วยนะครับ นะคนทักมาทีหลังเขาเสียบเลยนะเขา รู้ว่าเขาซื้อได้นะเขาสับเลย นะเขาไม่มัวมาต่อเขาก็ได้ไปนะทีนี้คนที่ทักมาก่อนก็อาจจะพลาดนะเพราะว่า มีคนที่เขาสู้ราคา แล้วเขาปิดเลยนะครับ นะบางที ดึงกันอยู่100 200เนี่ยนะผม ก็นะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ <laughs> ผมเปิดไม่แพง นะครับตอนนี้ถ้าพลาดไปจะมาเคืองไม่ได้นะครับ FC คือ AI เนี่ยของ YouTube เนี่ยระบบ AI เขาจะดันพร้อมกันนะ FC ที่กดติดตามอยู่ก็จะเห็นพร้อมกันนะครับบางทีลงคลิปไปปั๊บนี่นะ ครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยยังเงียบนะครับเพราะว่า AI มันยังไม่ประมวลไม่ดันนะ ไม่ดันคลิปแต่พอมีคนกดดูปุ๊บเขาดันเลยปึ้งปึ้งปึ้งคราวนี้ก็จะเห็นพร้อมกันละทักมานี่ซ้อนกันเลยผมก็งงมากนะ คราวนี้ก็จะตอบกันไม่ทันคราวนี้บางคนปิดเลยครับปิดปิดปิดนะเขารู้ว่าเขาซื้อได้นะเขาไม่ดึงนะฮะ เขารีบเลยเขากลัวพลาดเนี่ยนะฮะบางทีพระถูกใจแล้วมันต้องจบต้องเร็ว นะฮะถ้ามัวดึงกันอยู่มัว ต่อกันอยู่มันก็ไม่ทันนะคนอื่นสับไปแล้วนะฮะ มันมีกรณีแบบนี้บ่อยนะครับมันจะไม่ทันพอไม่ทันก็โหมาเสียดายทีหลังไม่น่าเลยอะไรประมาณนี้นะอีก100 200อะไรเงี้ยมันก็จะพลาดนะฮะพอพลาดไปแล้วเนี่ยมันพระองค์นั้นมันไปแล้วนะมันจะไม่มีพระแบบองค์นั้นแล้วนะครับ มาอาจจะไม่ถูกใจเท่าก็เป็นไปได้นะ งั้นผมจะแนะนำ FC ว่าให้ไวนะครับ นะฮะให้ไวเพราะว่าบางทีตัดสินใจช้านี่ คนอื่นเอาไปแล้วนะครับนะผมก็ต้องให้คนที่ปิดก่อน นะครับ นะผมขายเร็วนะฮะเอากำไรนิดหน่อยบางที ได้ทุกวันแต่กำไรน้อยนะผมได้แบ่ง FC ทุกวันนะครับผมจะคิดอย่างนี้นะผมไม่ได้เอากำไรเยอะ นะครับไม่เหมือนปีแรกที่ผมทำ YouTube นะพลาฟอร์มนี้ผมเปิด 8-9 พันหมดเลยนะฮะ นะ ในปีนี้ผมก็จะเบาๆลงมานะครับ ประมาณนี้ครับ FC ฝากติดตามกันนะครับผมชอบตรงไหนทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับโอเคนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ